สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้านี้ที่อังกฤษนะคะ สวัสดีครับแกรี่ วันนี้เราจะไปไหนกันคะ Charity Shop เดี๋ยววันนี้จะพาไปร้านการกุศลนะคะ อยู่เมืองเชสเตอร์ฟิลด์วันนี้เรามีแขกกิตติมศักดิ์ด้วย It's Dad. Hello Dad. สวัสดีครับ Dad สวัสดีครับเย้เป็นพ่อของสามีนะคะ วันนี้เราจะร่วมเดินทางไปเมืองที่เรียกว่าเชสเตอร์ฟิลด์ด้วยกันค่ะ
Wrong with them engines is the wet belt.
เข้ามา ในตัวเมืองแล้วนะคะ ข้างๆนี่ก็จะเป็นตึก
The wet belt engine failed.
ขาย ของเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบเหมือนตึก
Yeah. So off the crankshaft, you have a small wet belt, rubber belt, goes down to the oil pump.
ทำการ นะคะ ให้ดู ที่เชสเตอร์ฟิลด์มีร้านอาหารไทยที่อร่อยนะ มีร้านอาหารไทย มันอยู่ตรงไหนนะนู่นเนี่ยเห็นไหมอยู่ไกลๆเนี่ยนะคะ เรียกไทยไทย เดี๋ยวนี้เปลี่ยนชื่อละ ข้างล่างเนี่ยเขาจะเป็นแบบว่าเขาเอาทรายมาโรยนะคะ เหมือน beach ใช่ไหมแกรี่ They have like a beach downstairs เนี่ย they make look like a Thai beach
ใช่ ใช่
เหมือนแบบไปทะเลเมืองไทยนะคะ แล้วก็ข้างบนเขาก็ขายอาหารไทยตามปกตินะคะ ดูข้างนอกเหมือนไม่มีอะไรนะ ข้างในอะอาหารอร่อยด้วยเป็น
ดูขวาดูขวา
ใช่นี้ นี่นะคะ
ใช่ใช่
มีร้านไทย แล้วก็มีอีกไทย มีร้านไทยอีกร้านหนึ่งด้วยเชสเตอร์ฟิลด์มีคนไทยอยู่พอสมควรทีเดียวนะคะ
Take your bike home when you're
เราก็มาถึง Charity Shop นะคะ เป็นของ Salvation Army นะคะ อันนี้เป็นชื่อเขามีสาขาอยู่ทั่วเลยนะ อยู่ทั่วอังกฤษเลยประมาณ 400 สาขานะ
Oh, You can come out to me.
อันนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ เป็นCharity Shop เป็นร้านการกุศลนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกัน มีกว่า 400 สาขานะคะ ก็คือคนเขาก็จะเอาของมาบริจาคเนาะอันเนี้ยเขาบอกว่าเราไม่เอาหนังสืออีกแล้วนะ Sorry, we can't take books นะ เราไม่เอาหนังสือแล้วเพราะว่ามันเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่ามีอะไรบ้างเนาะ
Oh yeah, the phone.
โอเค
The phone.
อันนี้เป็นพวกเครื่องแก้วนะคะ มีแก้วคริสตัลเป็นคู่ด้วย ใช่ไหม How much is this one, Gary?
How much is the crystal glass one? เท่าไหร่นะอันเนี้ย
No price.
<laughs> ไม่มีราคาบอกนะ สงสัยจะแบบเออทุกอย่าง1ปอนด์เนาะทุกอย่าง1ปอนด์ก็คือทุกอย่าง40บาทนะ
Electric, isn't it?
What's that, Dad? Is that a clock?
Yes.
เป็นเขาเรียกอะไรทองเหลืองแล้วเป็นแบบนาฬิกาตั้งโต๊ะ แต่ว่ามันขาดขาตั้งไปอันหนึ่ง
Wonder if they have thrown it away because of that.
Yeah.
แล้วก็มีพวกหุ่นต่างๆนะคะ ทุกอย่าง
Isn't it?
ทุกอย่างก็จะประมาณปอนด์หนึ่งปอนด์50หมดเลย อันนี้คืออะไรแกลี่ อุ๊ย เหมือนหม้อไอ้นี่เลยเนาะหม้อฟองดู เอาไว้ต้มทำเอาไปต้มยำได้ไหมแกรี่
ใช่
<laughs> เป็นหม้อเท่าไหร่อ่ะอันเนี้ย How much is this one? <laughs>
How much? I don't know.
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs>
No price on
ซึ่งมันคืออะไรก็ไม่รู้นะ อันนี้เป็นชั้นวางไวน์ใช่ไหม wine places to put the bottles on
10 pound.
10ปอนด์เป็นไม้นะคะ แล้วก็มีแก้วกระเบื้องเนี่ยนะโอเค ร้านยังใหญ่อะอันเนี้ยใหญ่มากนะ
What else you have a look round there then?
ร้านการกุศลนะคะ เป็นร้านที่คนก็เอาของที่บ้านที่เขาไม่ใช้แล้วนะคะ เอามาบริจาคนะคะ บริจาคได้ทุกอย่างเลยนะคะ ถ้าเรียกเป็นภาษาไทยก็คือตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบเลยนะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ โอเค แกรี่
Oh yeah, bone china.
แกรี่
The bone china, yeah.
เจออะไรแกรี่
I'm having that.
ไหน อะไรคะ What's that,
Unless you want that.
No chips,
Gary?
no chips on it.
It's a plate. จานใช่ไหม
Yeah, no chips.
จาน
It's bone china.
Bone china เป็นกระเบื้องอย่างดี เท่าไหร่ How much? เท่าไหร่คะ
£3.
£3.
3ปอนด์นะหมดเนี่ย เอาไหม
550.
สาม no
What?
three
ร้อย
120 ประมาณ120บาทนะคะสี่ห้าใบ
120. ไม่ไป
เดี๋ยวเอาไป
ไม่ไป
ก็มีแก้วด้วย สองพ่อลูกมาหาของเก่ากัน What's that, Dad? That one brass or
Copper.
copper? How much is that one, Dad?
15.
15, because it's antique or
Yeah.
probably.
That's brass handle.
เพราะว่าไอ้ตรงที่หิ้วเป็นทองเหลืองนะคะ
Like this lid sitting straight.
And this one too, Gary. This one brass.
Oh, yeah.
That's one better.
No, it's not.
อันนั้นเป็นทองเหลือง
Oh,
อันนี้เป็น copper
it's where you put it, isn't it?
Yeah.
แล้วอันนั้นล่ะ อันนั้นเป็น brass ใช่ไหม Gary?
You'll have to put a mark on where it clicks in.
Yeah.
<laughs>
£8 this one.
อันนั้น8ปอนด์นะคะ อันนี้8ปอนด์ อันนี้คืออะไร Gary?
Put your umbrellas in there, look.
อ๋อ ที่สำหรับใส่ร่มเหรอ <laughs> เออ interesting นะ เป็นที่สำหรับใส่ร่ม
Down there, but
อันนี้ก็จะเป็นเหยื่อ เป็นขายทั้งชุดเลยนะ นั่นขายทั้งชุด ชุดละ5ปอนด์ก็คือประมาณ200บาท ตรงนี้ก็จะมีโซฟาด้วยนะ
Not deep enough or
บางอันที่แบบขายไปแล้วเนี่ย เขาก็จะเขียนว่า sold ก็คือขายแล้ว ขายไปเรียบร้อย ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ อันนี้จะมียี่ห้อหน่อยนึงไอตัวแจกันเนี้ยนะคะ ดูยี่ห้อก็ดูข้างหลังตรงนี้ ข้างหลังตรงนี้เห็นไหม Ansley นี่คือแบบว่าเป็นแบบรุ่นโบราณแล้วก็เป็นของหายาก
IKEA.
นะ
Made in Turkey.
ขายในราคาที่ไม่แพงเลยอะขายอยู่2ปอนด์อันเนี้ยนะเป็นแจกัน อันนี้ก็ขายจะขายถ้วยอันเนี้ย ถ้วยก็ซื้อนะเรา
You having two or three?
ขายเท่าไหร่อ่ะ How much is the bowl, Gary?
50 pence each.
Oh,
โอ้อันละ25บาทนะคะ โอ้โห งามถ้วยงาม แล้วก็มีคริสตัลอยู่ข้างบนด้วยเต็มไปหมดเลย นี่เป็นกระดิ่งเอาไว้สั่นเรียก
somewhere.
สามีแต่ว่าข้างในไม่มีกระดิ่ง
As well.
ของเขาก็จะไม่เป็นประเภทนะ วางกันไปสเปะสปะไปเรื่อยๆ เนาะนี่เราก็จะมีแจกันของยี่ห้อนี้มาอีกแล้ว อันนี้ขาย3ปอนด์นะคะ แล้วก็มีแก้วแบบแก้วคริสต์มาสน่ารักเชียว เซตนี้เท่าไหร่เนาะเซตนี้ 50p เองอ่ะ ก็คือแก้วใบละ25บาทนะงาม <laughs> เสื้อผ้าก็มีนะคะ เสื้อผ้าของผู้หญิงผู้ชายเต็มไปหมดเลยต้องหาเอาเอง แว่นเราก็มานะคะ เนี่ยพยายาม
Don't look for the
ดูแว่นกันใหญ่ เพราะแว่นขายแค่ประมาณ25 บาท 50p นะคะ
Yeah. This is a.
ก็เลยดูซะหน่อย ว่ามันเป็น
I've got loads of it legs snapped off.
ยังไงเอาไว้เป็น spare ได้
So they always go. This has got nice wing back.
เนี่ยถ้าเป็นของที่แบบแพงๆหน่อยเขาก็จะเอามาใส่ตู้ไว้นะคะ อันนี้เป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ ไม่ใช่เฟอร์นิเจอร์ นี่อ่ะสองคนดูรูปกันอยู่ What are you looking, Gary? Show me the picture. What does look like?
Yeah.
Oh, plane. เครื่องบินเหรอ รูปเครื่องบิน
Old Spitfire no.
Air Spitfire เครื่องบินนะคะ รุ่น Spitfire ก็มีถาดด้วยถาดเงิน3ปอนด์เนี่ย100กว่าบาท section นี้เป็น section เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าคือเขาได้มาบริจาคมาเสร็จแล้วเขาเอามา ทดสอบก่อนนะว่ามันใช้ได้
Yeah, leaves on top, look.
แล้วเขาถึงจะเอามาขายนะคะ
Mm.
หม้อนึ่งเราก็มานะหม้อนึ่งเราก็มา อันนี้ เป็นเตา
And that one is
เราก็มา
£8.
<laughs> เนี่ยอะไรไอ้หม้อนึ่งเท่าไหร่นะ Gary how much?
Electric, £8.
เอาเป็นไฟฟ้าไว้นึ่งนึ่งนึ่งนี่8ปอนด์นะ อันนี้เครื่องปั่นน้ำอันนี้ขายแล้ว
Yeah. Halogen cooker there.
ข้างล่างตรงนี้ก็เป็นตัวหม้อนึ่งเหมือนกัน อันนั้น5ปอนด์ก็คือเทียบเป็นเงินไทยประมาณ200กว่าบาทนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ฝั่งนู้นจะเป็นโคมไฟ How does it work then, Gary? This one เรียกว่าอะไรนะ hot hostess เหรอดับ
Yeah, so if you're entertaining guests,
Yeah.
you bring the food out to the table
เราก็เป็นใส่อาหารมาปุ๊บ
and open,
เปิดออกมา เป็นอะไร
and the bowls would be in there so you can serve to the table.
เป็นอาหาร อยู่ตรงนี้ให้เก็บให้ร้อน ตรงนี้เป็นไฟเสียบ ตรงนี้ก็เป็นถาดร้อนใช่ไหม It's hot แต่
Mm.
แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นที่ใส่จานใส่อะไรมาเนี่ยเปิดตรงนี้เป็นอบได้ เป็นเตาอบได้
Oh.
เป็นแบบว่าพกพาส่วนตัวได้นะ เท่าไหร่เหรอเขาขายเท่าไหร่ Gary how much? 15
Yes.
15 pound ประมาณสัก600 บาท <laughs>
So you bring
What's that? What's that, Gary? A speaker.
A music speaker, yeah.
A music speaker. Is it old one, Gary?
Yeah. Well, not old old, but
ไม่เก่ามาก
£6.
เท่าไหร่ Gary? £12 12 ปอนด์เนาะ12 ปอนด์ประมาณ 500 บาท ประมาณนี้ 400 กว่าบาท 500 บาท ที่เก้าอี้ข้างล่างเป็นไอ้นี่นะ เป็นลิ้นชักแบบดึงออกมาได้นะ อันนั้นนะ30 ปอนด์แล้วก็อันนู้นแล้วก็มีเก้าอี้อย่างเงี้ยส่วนมากเขาจะเอาไว้ข้างนอกห้องที่เป็นห้องกระจกกันนะคะ
This sort of thing reminds me of my granddad's house. It's cool.
เฮ้ย so pretty อันนี้สวยนะ อันนี้เป็นแก้วสีชมพูเนาะเราจากจะดูว่าแก้วมันเป็นของดีหรือไม่ดีให้เราดูข้างหลังว่ามันมีป้ายหรือเปล่านะ ถ้าเขียนว่า bone china คือกระเบื้องอย่างดีนะเนี่ยขายทั้งเซตเลย ทั้งเซตเลย 5 ปอนด์นะ 200 บาท ทั้งหมดนี่เลยงาม แล้วก็มีที่ใส่เทียนตรงนี้ คือทุกอย่างขายหมดนะโซฟาที่วางอยู่ก็ขาย อะไรคะ 8 ปอนด์8 4 32 300กว่าบาท ดึงออกมาเป็นโต๊ะอีกอันหนึ่งใช่ไหม You take it out เป็นโต๊ะอีกอันหนึ่งถ้าดึงออกมา8 ปอนด์นะคะ อันนี้เป็นรถเข็นตุ๊กตาปอนด์หนึ่ง40 บาท 40 กว่าบาทดูโต๊ะตรงนี้อีก โต๊ะดึงออกมาได้สามตัว
That's a better one, though.
This one's pretty, Dad. Is it three of them?
Yeah.
It's three, yeah.
ดึงออกมาเป็นหนึ่งตัวแยกออกจากกันได้
Got screws in.
แล้วเวลาใช้เสร็จก็
Got screws in there.
เวลาใช้เสร็จก็เอาเก็บกลับเข้าไปใหม่ได้
It doesn't take too much room up. Were you thinking putting your tea on when you exit?
<laughs>
Sliding your
อันนี้เป็นอะไร Dad? Like a breakfast table อันนี้สำหรับโต๊ะแล้วก็มีตัวแบบปรับข้างล่างเห็นไหม ปรับสูงขึ้นแล้วก็เสียบเข้าไปที่เตียง <laughs>
It is,
มีรูปด้วยรูปเราก็มานั่งได้ พักผ่อน What's that one picture, Gary? Show me that picture. สวย 3 ปอนด์100กว่าบาท สวยงาม
It's lovely back.
ไม่ไหวแล้ว เดินกันมานานพักผ่อน นั่งสบาย โอ้ตู้เหล็ก ตู้เหล็กแบบว่าสำหรับใส่เอกสารนะ เออ นี่เปิดออกมา แล้วก็มีตู้แบบเขาเรียกอะไรอะโต๊ะเครื่องแป้ง โต๊ะเครื่องแป้ง ซึ่งขายแล้ว
Yes, you would.
Oh,
How much did we pay?
£8.
£8 Dad เท่าไหร่นะ Dad?
Breaking bank.
£8 โอ้ตายละ
Breaking bank,
หมดไป ประมาณ
which is what in Thai money?
8 4 32 300 กว่าบาท 320 บาท
Samurai.
เอ
Samurai Yesi.
อ แล้วสรุปนะก็คือแว่นตาก็ฟรี ของบางงานหยิบมาก็ให้ฟรีนะคะ
Oh, £1 back. Sorry, I didn't see. Look, two was £1.
โอเค เดี๋ยววันหลังเรามาใหม่นะคะ เรามาดูใหม่ว่าเขามีของอะไรเข้ามาใหม่อีกนะคะ นอกจากจะเป็นที่ขายแล้ว อันนี้ก็เป็นศูนย์ให้สำหรับบริจาคด้วยนะคะ แอร์อากาศ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ถ้าใครแบบว่าอยากจะบริจาคเฟอร์นิเจอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็มีรถที่เขาไปรับให้ที่บ้านด้วยนะ ไปรับได้ด้วย ก่อนจะจากกันไปวันนี้นะคะ เอาภาพของอนุสรณ์ประจำเมืองเชสเตอร์ฟิลด์มาฝากนะคะ เรียกว่า Crooked Spire เราเห็นไหมคะ ที่เป็นสูงสูงยอดเขาแหลมๆขึ้นไปอะค่ะ มันเป็นโบสถ์นะคะ โบสถ์ชื่อว่าโบสถ์ Saint Mary and All Saints นะคะ เมื่อก่อนเนี้ยเขาตั้งใจจะสร้างให้มันตรงๆนะคะ แต่ว่าเขาเอาไม้แบบ คือมันใช้เวลาสร้างนานมากแล้วเอาไม้หลายฤดูกาลมาผสมกัน มันก็เลยกลายเป็นแบบเหมือนแบบเบี้ยวๆอะค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเขาก็เอาตะกั่ว มาแปะทับไม้อีกทีหนึ่งนะคะ เขาเปิดให้เข้าไปดูได้ด้วยนะคะ ก็เข้าไปดูแล้วก็ ไต่บันไดขึ้นไปนะคะ ขึ้นไปดูวิวของเชสเตอร์ฟิลด์ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันหลังมาใหม่จะพาขึ้นไปดูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเรามาเจอกันใหม่ จะพาไปเที่ยวที่ไหนจะทำอะไรนะคะ มาเจอกันใหม่ค่ะ ฝาก Subscribe ฝากไลค์ฝากแชร์เช้านี้ที่อังกฤษด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ